ชา โหนตุ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันเถิด อนีฆา โหนตุ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์กายทุกข์ใจเถิด สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ จงเป็นผู้มีสุขรักษาตนเถิด สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ทุกขา ปมุญจันตุ จงพ้นจากทุกข์เถิด สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มารัตถสัมปติโต ชันตุ จงอย่าไปปราศจากสมบัติอันได้แล้วเถิด สัพเพ สัตตา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกา เป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กัมมทายาทา เป็นผู้รับผลของกรรม กัมมโยนี เป็นผู้มีกรรมเป็นแดนเกิด กัมมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กัมมปฏิสารณา เป็นกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสันติ จักทำกรรมใดไว้ กัลยาณังวา ปาปะกังวา เป็นบุญหรือเป็นบาป ตัสสะทายาภวิสสันติ จักเป็นทายาทผลของกรรมนั้นสืบไป
สัพเพ สัตตา
สัทธา โหนตุ อเวรา สุขชีวิโน ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ผู้ไม่มีเวรต่อกัน ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด กะตัง ปุญญัง ผลัง มัยหัง สัพเพ ภาคี ภวันตุ เต ขอสัตว์ทั้งปวง เป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลแห่งบุญ อันข้าพเจ้าบำเพ็ญมาแล้วนั้นเทอญ